เซียนที หงายอยู่หน้ากระได
เฮ้ยนี่ไงเซตดีด้วยเซตดีด้วยเจจิตอ่ะ เซตดีเหรอ ไม่ใช่เซตดีมั้งใช่
ไม่เห็นพันเห็นวะเหมือนเซตเวลว่ะ
อืม นี่นี่นั่งทับหัวนี่ อืมเหยียบกูเหรอวันนั้นอ่ะ เหยียบกูเหรอวันนั้นอะ
โอ้ย 26,000ไม่ตาย
เหยียบกูเหรอ เหยียบกูเหรอ นะ
เน็กอยู่ไหนวะเน็กเอ้ยใครเข้าไปตีหมอในบ้านวะมันหลุดเข้าไปเหรอ
หน้า หน้าปั้น หน้าปั้นมันนี่แหละ
เข้าไปอีกตัวหนึ่งครับ
73,000
ไฮโย หลับได้มันโดนแซ่ไทยน้ำเพิ่ม
โว้ยไอ้เหี้ยกูยิงมัน30,000แม่งกูตายก่อนเฮ้ยไอ้เหี้ย อ๋อกูแม่งน่าจะประมาทไม่แคนเซิลนะไอ้เหี้ย
ไหน 42 ว่ะ
ลบแดงเสียทีแล้วครับ
ไหนเนี่ย นี่ นี่นี่ นี่นี่นี่ เหยียบใครเหยียบใครล่ะ เออ เขาล็อกผมใหญ่เลยน่าจะหมั่นไส้ มาขิงกับตัวผิดตัวไล่หำ อืมอืม ระวัง อืม
ยิงไป 37,000
ลบแดงพิจิกแล้วครับ
โอ้ย
อมตะเฮ้ย เออเนี่ยเดินกำลังเดินมา
ติด ติดได้ไม่เฉยเลยว่ะ วิ่งเกินเรื่องมันน้อยเดียว อืมอืม
ขี้ตีนที่ผายอะไรสัตว์เซนพีเฮียขี้เหลือในสัตว์
วันนี้ไม่เนื้อแล้วต้องทั้งตัวแล้วบอกไม่แค่เนื้อ อืม เหยียบไปเลยกล้าเหยียบไปเลยเยินน้ำย้ำน้ำย้ำ เอาให้ร้อง
เหยียบคัดเอาเลย
เอาให้ร้อง เอาให้ร้องเอ้ย โอ้ ล่วงไปหนึ่ง โอ้โหแล้วกูก็ล่วงแฟนกูหมด อืม เซียนที เห็นสกอร์ค่าแล้วอนาจใจเหลือเกิน
ไอ้เชี่ยนั่นยิงกูตั้งแต่กูยังโดนพิษนินตั้งแต่จังหวะแรกจนมาถึงว่าณกูยิงล่วงไปสองสามตัวแล้วมันยังยิงกูไม่โดนสักที ไอ้ธนูที่ไม่มีเซตเดีย น้องกะคิดอะนะเคี้ยหลบเคี้ยอะไรขนาดนี้วะไอ้สัส
เราก็หา เราก็ต้องหาแหละ
อย่าแก้ด้วยหมีแล้วขวยสัส
ไม่มีเหมือนกัน ผมยังไม่ได้แก่เลย
ผมขอบัฟหนูเลยดิพี่ ไม่มีบัฟหนู
อันนั้นก็ ล่วงไปเดเฮ้ย ล่วงไปเด28เหยียบหัววับ นี่ นี่คือกินของแท้ยิงด้วยตัวเองนะครับ ปั๊บ ปั๊บ
พี่นิกบัฟหนูให้หน่อยดิพี่ อยู่ปะ
ปั๊บ ปั๊บล่วงหายเฮ้ย เหยียบ
พี่นิกขอบัฟหนูหน่อยพี่
เออ อ่ะไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ อย่าได้แหละ ขอบคุณครับ
เอ้ย หงายเงือบ บิ๊กดิก หงายโอ้ยิงมาหงายหงายไปหลายกองแล้วเอ้ยโดน49เอ้ยทำไมโดนแรงวะบิ๊กดิก เฮ้ย รถเครื่องครับผม เออหงายหงาย โอ้โห กอง เหลือแต่เนื้อเฮ้ย เหลือแต่น้ำแล้วตอนเนี้ยเฮ้ยเนื้อเอาว่ะเนื้อดิ้งหนีไปแล้วอ่ะตอนนี้เป็นก้อนแล้ว
เดินวิ่งดิ เพียจิตจริงๆ
ไอ้ก้อนนั้นเป็นก้อนนั้นเป็นขี้อะไรเนี่ย
เกียดตาม
ก้อนแล้วเป็นขี้แล้วอะ เอ้ยนั่นหงายอ่ะเอ้ยเฮ้ยเลยเอ้ยเอ้ยเฮ้ย
เพียจิตเลย
วันนั้น วันนั้นแบบว่าเขามาขิงใส่ผมเฉยทำผมไม่ได้ทำอะไรทำไม
ไปกินข้าวก่อนไหม
อืมล่วงเด้าไปอีกเนี่ย
กู
เงียบเลย
หายกู้เลย
ไอ้เหี้ยไอ้กากชิบหายไอ้สัตว์ทำมาเห่าไอ้เหี้ย
โอ้
ถอยหมอแล้ว
เฮ้ยไอ้คุยใส่หมอแล้วน่ะ เสพีเด้าไปอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
70,000ยิงยังไม่กดยาเลย
คุยลวก
มันกดยาบอกว่าพี่70,000
ใครวะ
ไอเพียจิตอ่ะ
เด้าไปโอ้โหยต้องเก็บไก่อะเอ้ยต้องลงคลิปให้มันดูหน่อยแล้วให้มันไปยิงไก่
ตายคู่เลยมั้งน่ะ ตายคู่เลยเนี่ย
ตายคู่พี่ ตายคู่ที่เรายิงไปอะ โอ้ไม่โดน โอ้ มันจะเละเป็นเทแล้วเนาะ อยู่ดีๆก็มาขิงใส่ซะงั้นวันนั้นเหยียบผมเฉย อืม ล่วงไปดิ เล่นธนูมันดีอย่างตรงที่มันมีบัฟธนูตลอดเวลาแหละ ตอนเราไม่เล่นธนูไม่มีไง นี่ก็ไม่มีนะ
ยิ่งถ้าเล่นแบบว่าไปไม่มีแบบพวกไม่ได้ลงกันครบๆอ่ะมันมี buff ติดตัวมันก็ดีไง buff หมดอะไรตรงไหนก็ได้แต่ถ้าไปขอเขาอะถ้าเขาไม่ใช่ไม่ได้ดีไม่ได้มีคุมหรือไม่ได้อัพปาน
อืม
buff ไว้คือแม่งเน่าเน่าในอะนะ
ใช่
บอสเนี่ยบอส
คือแบบไม่ได้บัฟเลยไม่ได้บัฟธนูเลย ไม่มีคนยิงคุยโอ้โหยิงไป43,000แต่ไม่ร่วง เอามาตะออก อืมร่วงอ่า เด็กๆหงาย
รู้ไปไหนเสียจิต
โอ้
อ๋อเพียจิตกูได้ยินว่าเซียนจิตไอ้เหี้ยกูคิดว่ามีไอพีหรือเปล่า
เสียจิต โอ้ยเต็มหน้า
ออกตอกกันหน้าแหละ ตอกกันหน้าแหละ ตอกกันหน้าเลย ตอกเข้าไป อืม ล่วง เด็กๆลวก
ยิงไม่ออกไอ้เหี้ยลูกธนูหมดเลยไอ้สัส
ลวกโอ้โหอมตะไอ้ฉี เออ
ลงบนมะม่วงเลยวะ
อืมลวงฮะ โอเคโอเค ได้ได้ได้เดี๋ยวค่อยมาเล่นกันใหม่ ลวง เซียนขี้ไปแล้วเอ้ยไม่ใช่เซียนขี้แล้ว
หาหมอ พี่กลัวหมอโดน
เออลวงคู่
เปลี่ยนไก่
ตกที่หายไอ้เหี้ย
ไอ้เข้าหาหมอละ
เออไอ้เหี้ยโคตรประเภทอะไอ้สัส คำรามอย่างเท่ไอ้เหี้ยตีหมอไอ้สัส ที่ฆ่าอยู่นี่ฆ่าหมอนะไม่ได้ฆ่าเหี้ยอะไรเลยได้ฆ่าไข่บ้างเปล่าวะนั่นน่ะโอ้โหตายไป20ไปแล้วโอ้ย
ไม่ต้องกดแก้เลย เล่น เออ อืม
อืม บีมันเลยพี่ตายแน่นอน
โอ้โห ยิงไม่ทันหันไปหันมากลับมายิงไม่ทันไปยิงตัวธนูข้างหลัง
โดนกูไป 40,000อ่ะ โดนกูไป40,000ติดพิเดก้า
โอ้ยดอกกระบี่ตัวเนี้ย
มาแล้วมาแล้ว
อะไรอะเนี่ย
เจอบัฟเอ๋อเข้าไป
เออ
เดินเดินไปไหนไม่ถูกเลยไอ้เหี้ยชนกระทงกระถางหน้าปากคอแตกไปแล้วมั้งไอ้เหี้ย ไม่ใช่ที่เล่นของมึง ไม่ใช่ที่เล่นของมึง ไม่ใช่ที่เล่นของมึงเซียนพีล่วงไว้สัตว์
โอ้ยเอาแต่หมอกูเอาแต่หมอกูนะมึง ล่วง ล่วงโอ้ยหลบ ล่วงไป55,000อืม อืม
50,000
เออ
ไอ้ยิงมันล่วงเลยวะไอพีไอดิกอะไอพีอะไอ
นี่แหละ
แชมป์ยิงเหรอหรือใครยิงวะ
ผม
ใช่ผมยิงวิ
ยิง
<laughs> มันหลบ
กูเห็น มันกำลังง้างเลยกูเดินไปยังไม่ถึงเลยกูปุ๊บล้มไปกูไม่เห็นใครไม่เห็นไอ้ก้ามันอยู่ไม่น่าใช่ไอ้ก้าน่าจะเป็นธนูแต่ไม่รู้ว่าใช่ใครแต่ไม่ใช่กูแหละ
ผมยิง
เฮ้ย
นะ
โอ้ย เอ้ยหลบ หลบ หลบไปคู่ล่วงคู่เอ้ย กะโอ้โหเอ้ยกะเอาไปแล้วตัวนั้น กะเอาไปแล้ว ไม่ได้ อืม
มันหลบดีนะตีทีแรกต้องหลบก่อนอะกระบี่อะ
มาเลย
ไม่เคยจะโดนเลยทีแรก
วิชาไปเลย
ไม่ตายเลยพี่
เออแต่มันต้องแต่พวกเนี้ยมันต้องยิงวิชาไอ้พวกไอ้เนี่ยไอ้พวกหลบไอ้พวกกระบี่อะ
อืม
วิอะทีเดียวล่วงส่วนมากอะ
เออ แต่ผมวิไม่ตายดินินวิเบาเบา
อืม
ตีทีแรกไม่เคยจะโดนอ่ะต้องหลบก่อน
อืม สักทีสักทีสักทีเออวิ่งกลับวิ่งกลับเอ้ยวิ่งกลับวิ่งกลับเอ้ย เอ้ย 40,000
เหยียบแม่งไอ้สัส
เอ้ยล่วง28
เคยใครซอยหมอไปแล้ว
เอ้ยล่วงไหม
เฮ้ยเซียนพีเซียนพี
อ๋อเข้าหาหมอแล้วล่ะเข้าหาหมอแล้ว
ไปแล้ว ตามไม่ทัน
อืม อืม
ผิดแล้ว
อ่อนนี่บ่ายเนี่ย
อืม
เสียจิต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 
อืม อืม
ไอ้เหี้ยเหมือนแบบจะไปกวดจับไก่ขึ้นเข้าเล้าอะนะจะไปกดจับไปส่งอะ